วันนี้หนูจะพาดู อี พี เท่าไหร่นะ วันนี้เราจะไปเที่ยวเขาเขียวกัน จะไปดูสวนสัตว์
กลับไปเจอตัวอะไร
คาปิบาร่า หนูเคยดูในโทรศัพท์แม่น่ะ เห็นว่าเขานอนอยู่ เดี๋ยวเจอกันที่เขาเขียวนะคะ เราถึงเขาเขียวแล้ว เดี๋ยวไปให้ดูสวนสัตว์ค่ะ ขอเข้าไปจอดรถบนพื้นก่อนนะคะ หนูกังวลว่าถ้าไปจอดรถตรงภูเขามันจะตกนิดหน่อยนะ เอิม ทำไมเขาถึงต้องบอกด้วยอะว่าเด็กกี่ขวบ
ก็พี่เขาต้องคิดเงินไงคะ มีค่าเข้าค่ะ
แม่เอาใบนั้นให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ รถยนต์แปดสิบ
อ๋อ
ผู้ใหญ่คนละสองร้อย เด็กสี่สิบ
เมื่อกี้เจอเสือตามตัวใหญ่ มาก แล้วมันก็ยังไม่สนใจเราเลย
หนูหนูเสืออาบน้ำอยู่ไปดูเร็ว
สิ่ง
อาบน้ำอยู่
ไหนอ่ะ
เห็นไหม
โอ้โห enjoy มาเลยอ่ะ
ร้อน เขาร้อน
สบายเลย หนูอยากฝันว่า หนูได้อ่างอาบน้ำแบบนี้อยู่ที่บ้านอ่ะ เราไปดูตรงอื่นกันนะ
ไป
อ๋อ มันเล่นอยู่
มันอารมณ์ไม่ดีมากกว่า
อืมถ้ามันเดินวนไปวนมาคือมัน
อ๋อ ตัวนั้นมันดู
ถ้าเขาเดินวนไปวนมาคือเขาหงุดหงิดเขาเบื่อลูก
happy นะ เขาเบื่อ เขายังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ชอบตัวไหนที่สุดเมื่อกี้ที่ดู
เอิมแมวกินปลา ที่แม่นึกว่ามันเป็นที่มารวย
มันชื่อเสือกินปลาไม่ใช่เหรอ แมวกินปลาเหรอ
ไม่
เสือปลาเฉย
ต้องเสียปลา
แมวกินปลาที่บ้านเราก็มีแมวที่บ้านเราก็กินปลา
เอิม ที่แม่นึกว่ามันเป็นมารวยอ่ะ
อืมว่าเป็นพี่มารวย
งั้นเดี๋ยวเรารีบขับรถไปที่แพนกวินดีกว่า มีวิธีที่ดีที่สุดเลยค่ะ
อืม
ลมเพลมพัดอะไร ลมเพลมพัดอะไร คุณทัพทีมจะบอกให้ ขอให้วัดคนที่มีใส่เสื้อสีส้ม สีฟ้า
โอ้ฟ้าสวยมากเลยในกล้อง
สวยมาก ฟ้าสวยมากเลยอะไรก็สวย มันก็มันจะไม่เห็นชัด
ไม่เห็นใช่ไหม
มันต้องถอยหลัง
ๆโทษนะที่ถ่ายก้นเธอ
ทำไมตัวจริงเขามันดูไม่ค่อยอ่อนโยนเลยอะ
โอเค
อืม พ่อแต่งตัวเหมือนเจ้าหน้าที่อุทยาน
ใช่
เนี่ยถามเจ้าหน้าที่ก็ได้
เอิญเจ้าหน้าที่ขาขอ
ครับ
ขอขอถ่ายรูปกับเยาวล่าหน่อยได้ไหมคะ
นี่เลยครับ
อุ๊ปส์หนึ่งเหมือนมีพุ่งเพื่อ อยู่ตรงแถวแก้มข้างเนี้ยอยู่ยะไปยังอยู่ไม่
ไปแล้ว
แถวตรงผมอะ
อืมไปแล้ว
คุณเจ้าหน้าที่ดูให้ดีคุณเจ้าหน้าที่
รู้อยู่แล้ว
งูอนาคอนด้าเขียว
เลอะช็อกโกแลตเลย
อืม เดี๋ยวค่อยล้างมือ
ที่มันเพิ่งกินอะไรไปอ่ะ
เพื่อจะอึแล้ว
ใกล้จะย่อยแล้ว
ตาย
ไหนยิ้มหน่อยค่ะ
อ่าถ่ายถ่าย
พ่อถ่ายด้วยสิ โอเค ยิ้มหน่อย โอเค สวยมากเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะ
เจ้าหน้าที่จะไปขับรถต่อไป
อืม
ขอไปสถานที่ต่อไปก่อนนะคะ เอามาคอนด้า ไม่ไม่ไปเหรอ
เชิญครับคุณผู้หญิง
ดูนี่โคเป็นเจ้าหน้าที่
ผมเป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เขาเขียว
รถเราก็คือเหมือนมีเจ้าหน้าที่สวนสัตว์มาขับให้
อืมคันอื่นก็จะงงเลย ไป
อ่ะ ไปเดินตามเจ้าหน้าที่ไป อู้สวยจังเลยเจ้าขา คาดผมอะไรคะเนี่ย สวยจังเลยค่ะ
คาปิบาร่าค่ะ
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยหันหน้ามาหน่อยค่ะ โอ้ไม่ต้องใกล้มาก โอ้โห สวยจังเลยค่ะ เวลาเขาเป็นพวกของ gift shop แบบนี้เขาก็ดูเป็นมิตรดีอะ แต่หน้าจริงไม่ค่อยไปดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลย
แต่ว่าจริงๆตัวมันจะถ่าย
มันคืออะไรอะคะ
ลีเมอร์ค่ะ เนี่ยตัวแบบเนี้ย
คือมัน
น้องเคยดูที่ซาฟารีนะ
จะมีเกาะส่วนตัวของเขา
มันคือ island ของเขา
แต่จริงๆเขาก็ปีนขึ้นตามต้นไม้กระโจนไปมานะอุ้ยมูก
ฮะ
อีกัวน่า
เขียวเลย
แม่พูดเสียงระเบิดอะ
ไม่เมื่อกี้แม่ไม่ได้เห็นตัวนั้นแม่เห็นตัวนี้ตัวเดียวโหมองเลยไปนั่นตัวใหญ่กว่าอีกอ่ะ สิงโต อุ้ยน่ากลัวเนี้ยน่ากลัวกว่าสิงโตอีกอ่ะ หน้าตามันแบบเอาเรื่องมากเลยอ่ะ
น่ารักนิสัยดีมาก
จริงเหรอคะ
นี่ครับ
หน้าตาดูน่ากลัว
หน้าตาก็อย่างนี้แต่เขานิสัยดีครับ
อ๋อ
เดิน เดี๋ยว
มีชื่อด้วย ชื่ออะไรนะคะ
ตัวนี้ที่เห็นหน้าเนี่ยชื่อเติ้ลครับเป็นตัวเมียนะครับ
เติ้ล
ส่วนด้านหลังชื่อเดี่ยวครับ
เดี่ยว
ตามในเพจขาหมูก็เจ้าเดี่ยวก็คือจุ๊มเหม่งครับ
อ๋อ เจ้าเดี่ยวก็คือจุ๊มเหม่งนี่เอง
แล้วแม่ไม่ขึ้นรถหรอ สวัสดีนะ สไปเดอร์
สไปเดอร์แมน
งานสไปเดอร์
หุ่นสไปเดอร์แมน
ตัวที่มันไล่กัดซิมบ้าน่ะคือตัวที่เมื่อกี้แม่เจอที่เขาบอกว่ามัน
ไฮยีน่าค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไฮยีน่า
ไฮยีน่า
จริงๆ ถ้ามันลงน้ำมันก็ข้ามมาได้ง่ายๆนะ ไม่ได้ยาก
นวดนวดน่าจะ
มันน่าจะอารมณ์ไม่ดีอยู่แม่ระวังด้วยมดอ่ะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
มด
บายบายให้เจ้าหน้าที่หน่อย ร้านอาหารป้า เข้าใจไหม
ป้าเหรอ
อืม
น้า
ป้า
แนะนำว่า สามารถไปที่สวนสัตว์ได้นะคะ ถ้าไปสวนสัตว์ต้องสนุกแน่ๆเลยค่ะ เราสามารถนั่งรถไปเลยค่ะ แล้วไปรถกอล์ฟให้เช่าด้วยค่ะ
รถกอล์ฟให้เช่านั่งได้สี่คนห้าร้อยบาท มีค่าประกันอีกห้าสิบบาท
เพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะไปช่วยเลยไม่ต้องจ่ายตังค์เพราะว่าเราจ่ายตังค์ไปแล้วห้าสิบบาท
นี่ผัดยอดมะพร้าวอ่อนผัดกุ้ง
น่ากินอ่ะ
แม่บอกว่าไม่มันก็คือมันปลื้มเลย
อร่อย
รู้ไหมว่ามันคืออะไรที่กิน
ไม่รู้อ่ะ
เขาเรียกว่ายอดมะพร้าวผัดกุ้ง
อืมคือ ส่วนบนสุดๆของโคโคนัทอะ
ยอดมะพร้าวเลยอ่ะ โอ้โห
ของหนู
มาเดี๋ยวจัดการ
เอง
เนาะถ่ายความ
โอ้โห
นี่เทียบกับหน้าเจ้าขา
ใหญ่ที่สุดเท่าหน้าหนูเลย
อืม อร่อยไหม
เลยค่ะ
ห้องคือดีมาก โรงแรม Somerset Harbour View ศรีราชานี่ มีครัวมีไมโครเวฟต่างๆใดๆนะจ๊ะ นี้มีเตา ตู้เย็นนี่ก็คือจริงจัง โต๊ะกินข้าว ซึ่งของเต็มแล้ว แล้วก็นี่ก็จะเป็น living room แยกโซนมาเลย สำหรับนั่งดูทีวีพักผ่อนผ่อนคลาย ดูอันนี้เราเซอร์ไพรส์มาก คืออะไรคะ มีเครื่องซักผ้า
อันนี้จะเป็นห้อง bedroom ค่ะ bedroom
อ่า แยก bedroom นะคะ ก็เป็นเตียงนอน แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า อืม
มีสิ่งที่มันจะน่าเซอร์ไพรส์
มี สิ่งอำนวยความสะดวกทุกสิ่งอย่างนะคะ
นี่คือ bedroom นะคะ
bathroom นะคะ
อันนั้นก็คือฉี่ตรงฉี่
เขาเรียกว่าชักโครกค่ะ ไม่ใช่ฉี่
ชักโครก แล้วอันนั้นก็คือบ่อน้ำที่หนูอยากใช้ตอนอาบน้ำ
อ่างน้ำลูกไม่ใช่บ่อน้ำ
ตอนนี้คืออ่างน้ำที่หนูอยากใช้เดี๋ยววันนี้หนูอาบน้ำด้วยอันนี้นะคะ
ได้ค่ะ
เผื่ออยากดูทีวีตรงนี้เพราะตรงนั้นไม่สะดวก
อืม โอ้ นอนดูทีวีได้
ใช่ไง
เยี่ยมมาก โรงแรมดีมาก
ออกมา
สองคืนประมาณ
เครื่องสองพันสี่
ประมาณคืนละสองพันกว่าบาท
มีรีโมทอยู่ด้วยนะคะ
นี่ เจ้าขาอันนี้เรียกว่าโทรศัพท์ลูก
มีโทรศัพท์ด้วย
หนูไม่รู้จักเพราะที่บ้านเราไม่มีนี้มันเหมือนเป็นโทรศัพท์บ้าน เป็นโทรศัพท์แบบไร้สายลูกไม่ใช่รีโมทรีโมทอยู่ตรงนู้น
แต่หนูไม่เข้าใจทำไมมันถึงกลายเป็นรีโมท
นี่ มันคล้ายๆรีโมทนี่นะคะโรงแรม
แต่ทำไมโทรศัพท์คล้ายๆรีโมทเป็นโทร
Somerset Somerset Harbor View ศรีราชา
มันเป็น
ดีงามมาก
โทร ศัพท์ Good morning ค่ะ ตอนนี้เรากำลังทาน breakfast อยู่ค่ะ
เมื่อคืนนอนหลับสบายไหม
สบายมากเลยค่ะ
วันนี้จะไปไหน
ค่ะอควาเรียม
อืม ไปดูสัตว์
มีดูสระน้ำแล้วก็มีสัตว์แบบแบบ
แล้วไปดูบอลลูน
เราไปดูบอลลูน
ดูบอลลูน ดูไฟ ถ้ามันใกล้ไปตัวใหญ่ไปเราก็ถอยหลังมาได้นะคะ แม่เห็นแต่แขนเขาอ่ะเขานอนอยู่ คล้ายๆเม่น
คืออะไรอ่ะ เม่นเหรอ
อีคิดหน้า รูปร่างคล้ายเม่น ไม่เข้าใกล้เยอะค่ะ เขาคิดว่าเราอาจจะเอาอาหารให้เขา
แม่เรียกเก็บกล้องแล้วไปเอาหาให้เขาอ่ะ
ก็ปิดกล้อง เอาอาหารให้ตัวนี้เหรอ ให้ได้แต่ให้แต่ตัวเล็กไง
ได้เดี๋ยวหนูขอไปซื้ออาหารก่อนโอ๊ย
อ่ะไปซื้ออาหารพ่อพาไปซื้อ
แม่ไปซื้ออาหารให้หน่อย
อ้าวเขาไม่เห็น อ้าว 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 สู้กันแล้ว
ให้ตัวสีดำบ้าง
เออ อ้าว ตัวนี้กินหญ้า
ขอให้ตัวของแครอทได้ไหมคะ เดี๋ยวไม่ให้ตัว
เอาอีกแล้ว สองตัวนี้สู้กันอีกแล้ว สู้กันอีกแล้ว
ให้วัวไหม
สู้กันอีกแล้ว
ว่าให้วัวไหมคะ
อย่าไปใกล้เขาเขาสู้กันอยู่
อยากได้แครอท ขอแครอท
อ่ะเอาแครอทมาให้เจ้าขา
จะป้อนใส่สองตัวแน่นอน
อืมเอาตัวนี้นะอ่ะให้ตัวไหน อ่ะให้เขาสู้กันก่อนอ่ะให้เขาสู้กันก่อน
เขาก็มีแค่นี้
เขาไม่แค่นี้
เขาก็ไม่อยู่แค่นี้
อยู่นิ่งๆพี่จะถ่าย
โอเค เก่งมากพี่เจ้าขาอ่ะพี่เจ้าขาเขามาด้วยตัวนี้ถ่ายหน่อย
แล้วตัวนะคะ ถ่ายรูปค่ะ
อ่ะหันมาหน่อยถ่ายยัง
ขอดูนกกระซูตัวใหญ่
ปากเขาใหญ่มากเลย
ตัวนั้นกำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่หรือเปล่า
ใช่เดินแบบนี้อารมณ์ไม่ดี
เขาเดินได้เหรอ
เนี่ยเห็นไหมล่ะตัวนี้เขาเดิน
เขาเดินยังไงอ่ะ
เขามีขาไง วันสีส้มทุกตัวเลย
ฮะ
เหมือนทาเล็บเลย
นอนโชว์พุงนะตัวเนี้ยมันนอนโชว์พุงเลยค่ะ
แปลว่าเขานอนหลับสบายมาก เดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันบ้างแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวโอเค
ค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัวบ้านบุญค่ะ
แล้วเรานั่งอยู่ตรงลำโพงพอดีเสียงมันก็อาจจะดังนิดนึงบรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้างชอบไหม
คน ชอบมากแล้วหายของบากด้วย อืม
มีเจ้าหน้าที่ไม่มา โห แสงสวยมากเลย
วันนี้เจ้าหน้าที่ไม่มา มีแต่พ่อมา
ไม่รู้ว่าจะมาเที่ยวสวนสัตว์อีกรอบหนึ่งก็เลยไม่ได้โค้งเป็นเจ้าหน้าที่แล้ว
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จตอนช่วงบ่ายเราจะไปเที่ยวไหนต่อ รู้ไหม
บอลลูนกับไฟ ว้าว อยากกิน
ไหนหันมาหน่อยเดี๋ยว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  เนี่ยแหละคือการถ่ายน้ำจิ้มที่ถูกต้อง คือต้องเป็นถ้วยให้มันจุ่มลงไปอ่ะ ยายเห็นยายร้องเลยนะ กินที่บ้านก็ได้
ผัดผักจ้ะ
ผัดผักเหรอจ๊ะ
กินหมูด้วยนะ
อยากกินทั้งข้าวเลย
แต่ไม่จิ้มเหรอจ๊ะ
แม่โรยกระเทียมมา
ห้องน้ำป้าบุญขับถึงอยู่นะ
ติดแอร์เย็นฉ่ำ
อืมแล้ว
หอม
กริบมาก
พนักงานทำความสะอาดประจำตลอดเวลา คือ
เข้าไปนึกว่า
ไม่ทันได้สกปรกอ่ะ
ห้องน้ำห้าง
ห้างบางห้างยังไม่สะอาดเท่านี้เลย
ตามมาเปล่า
แต่เดี๋ยวหน้าตาสวย
เอ่อผู้ใหญ่สอง เด็กหนึ่ง อ่ะพี่หลับแล้วนะคะ ถ่ายรูปพี่ยัง เข้าไปเลย
โอ้ โอ้
เบาๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้อีก อ่ะ รับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ <laughs> เอาพี่เอาไว้แล้ว
แม่ได้แหละโอ้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ไหมคะ ได้ไหม บอกพี่บอกยังไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ค่ะ แม่หนูจับไม่ได้
<laughs> อ่าพี่ให้แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่เราไปกินข้าวก่อนอ่ะ
เอาคูปองให้พี่ด้วยลูก คูปองอยู่ไหนคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่เราไปนั่งข้างนอก
โอเคค่ะ
ไม่ตลก
โอเค พี่เขาแกล้ง พี่เขาแกล้ง วันนี้ ทำอะไรอยู่คะ
น้องกำลังดูค่ะว่าตกลงจะกลายเป็นซอมบี้นะเปล่า เลือดออกคอแล้วอะ
เขาติดเชื้อโรคมาใช่ไหม เขาชอบเอามือไปจับอะไรต่อมีอะไรอะสิ ใช่ไหม เนี่ยแหละ ชอบเอามือไปจับอะไรแล้วติดเชื้อโรคมา ไหนดูมือสิ มีเชื้อโรคมาป่ะ
ไม่มีเชื้อโรคแล้วหนูล้างมือไปแล้ว
ตอนนี้เวลาเกือบหกโมงเช้านะจ๊ะ สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ก็คือรีบแพ็คกระเป๋าอย่างเร่งด่วน เพราะว่ามีเด็กน้อยเป็นไข้ตั้งแต่เมื่อคืน ใช่ไหมคะ ไข้สูงแล้วแม่เอากระเป๋ายามาแต่ว่าดันหยิบที่วัดไข้ออกไป ก็เลยไม่มีที่วัดไข้ก็ต้องใช้การวัดผ่านมือแม่แทนนะ ก็กินยาไปแล้วก็ไข้ลดไปหนึ่งรอบตอนประมาณเที่ยงคืนได้ แล้วก็พอตีสี่ก็คือเป๊ะเลยสี่ชั่วโมงไข้ขึ้นมาอีกรอบ อันนี้ให้กินยาไปแล้วแล้วก็เช็ดตัวไปแล้ว เราก็กำลังจะไปจุดมุ่งหมายใหม่นะคะ ไม่ได้แพลนไว้จากที่ตอนแรกจะไปแกรนด์แคนยอนกัน ก็กลับสู่พญาไทสามกันเลย แต่คิดว่าถึงเราอยู่เราก็น่าจะไม่ได้ไปแกรนด์แคนยอนเพราะว่าวันนี้น่าจะฝนตกดูทรงแล้ว ถึงเราไม่กลับเราก็คงไม่ได้เที่ยว เราก็ปลอบใจตัวเองไป เดี๋ยวไปหาหมอแล้วก็ดีขึ้นนะคะ อืม
ตอนนี้หนูกำลังจะนอนค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
บ้านค่ะ
เราไปไหนมานะ
หาคุณหมอค่ะ
แล้วเป็นอะไรคะ
หนูเป็นไข้อ่ะ
เป็นไข้ แล้วตรวจออกมาแล้วว่าเป็นโรคอะไร แยงจมูกแล้วเป็นอะไรคะ
ร้องไห้
ง่ายแล้วแล้วผลตรวจบอกคุณหมอว่าหนูเป็นโรคอะไร
โควิด
เป็นโควิดใช่ไหมคะอืมตอนนี้ที่สำคัญคือคุณหมอบอกต้องทำอะไรให้ได้
ต้องกินข้าวเยอะๆ
ต้องกินข้าวให้ได้ ไม่งั้นต้องไปแอดมิดให้น้ำเกลือนะคะ
แล้วแล้วก็นอนบ่อยๆ สิ่งที่หนูคิดถึงที่สุดก็คือหนูคิดถึงเพื่อนๆอยู่ที่จะไม่ได้เป็นเพื่อนของหนู
อืม จะไม่ได้เจอเพื่อนๆ ไม่เป็นไร แค่ไม่กี่วันเดี๋ยวก็ได้เจอค่ะ แล้วเดี๋ยวทริปศรีราชาเราค่อยไปซ่อมกันใหม่ ค่อยไปใหม่ เดี๋ยวเราพาเดี๋ยวแม่พาไปใหม่
ทีมนั้นเจ้าค่ะพาไปเที่ยวใหม่นะคะ ให้หาหายก่อนนะ หนูเสียใจด้วยนะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตาม
อืม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
โอเค นอนนะคะ